เนี่ย คืออยากจะพูดมานานแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสเนาะ ก็อาจจะมีพื้นหลังที่แบบเสียแบบกากมาก โคตรกาก เพราะขี้เกียจวาดแอนิเมชันไม่มีไมค์ไม่มีอะไรเลย คือแบบอัดเลย มีพื้นหลังก็อาจจะมีเสียงนิดหน่อยก็ขอโทษด้วย แต่ผมมาพูดถึง backroom เว้ย นั่นแหละ ก็คือ อยากพูดมานานละ ค้างคาโคตรโคตรเลยอะ มา เดี๋ยวจะพูดกัน พูดถึงทฤษฎี ทฤษฎีเนี่ย จะมีเลเวลเลเวลหนึ่งใช่ไหม ซึ่งทุกเลเวลอะมันจะมีอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วมันมีเลเวลหนึ่งที่เท่ากับหกสิบสี่บิตใช่ไหม ไอเลเวลไอเลเวลเนี้ยเออ เฮ้ย โอนต้นยา เออ แล้วไอเลเวลนั้นน่ะ มันเท่ากับหกสิบสี่บิต ถ้างั้นก็แปลว่า โลกของเรา backroom ก็คือเกม ใช่ มันคือเกม อ่ะ มันก็เหมือนเกมอ่ะ คุณเดินไปตื้อเอ้ย อะไรวะ คุณเดินไปปึ๊บ เหมือนเกม แต่เกมมีรายละเอียดเยอะกว่านี้อีก เกม ถ้างั้นก็แปลว่า โลกของเรามีบั๊ก มี มีกฎฟิสิกส์ที่แบบไม่คงที่ เพราะว่ามันเกิดบั๊กขึ้น สัตว์ประหลาดก็อาจจะเป็นบั๊ก แปลว่า เออ มันคือเกม ก็คือทุกอย่างมันจะเหมือนเกมเว้ย ผมจะอธิบายยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวผม มันจะมีคลิปหนึ่งเว้ย แล้วคุณจะเข้าใจเว้ย ว่าเกี่ยว ว่าถ้าโลกเป็นเกมมันจะเป็นยังไง เออ คลิป spoil หนังอ่ะ ที่ที่โลกมันติดบั๊กอ่ะ อันนั้นแหละ เดี๋ยวผมไปลิงก์ด้านล่างนะ ลิงก์ด้านล่าง คือมันก็เหมือนอันนั้นแหละ คือแบบที่คอมพิวเตอร์ควอนตัมอะไรพวกนั้นน่ะ นั่นแหละ
ไอ้ปะ
มันก็จะเหมือนเขียนโค้ดปกติเลยแต่แค่อยู่ในชีวิตจริง
เอ้ยซอมบี้
ใช่ไหม อ่ะ แล้วมาต่อ ต่อไป ทฤษฎีแล้วใช่ไหม เรามาพูดถึงจักรวาลกันดีกว่า
ตีสี่สามสิบ
จักรวาลของเอ่อ backroom เนี่ย มันจะมีสาม สามจักรวาล จักรวาลแรกผมเรียกว่า Infinite Level ก็แล้วกัน มันเป็นรูป Infinite แล้วก็รูปสี่เหลี่ยม
นี่มันคนไทยนี่หว่า
ก็ไอจักรวาลเนี้ยเป็นจักรวาลของเออเว็บวิกุที่ใหญ่ที่สุด ก็คือมีทุกอย่างอะ่ะ มีทุกอย่างอะ่ะ จะหาอะไรเพียบ เอาล่ะ นั่นแหละ อันนั้นคือจักรวาลแยกคือ
ใช้แต่ไฟฟ้าเยอะ
อันนั้นไม่ใช่จักรวาลหลักนะ นั่นจักรวาลแยก ถ้าใคร ถ้าใครยังไม่รู้ก็รู้นะ
มันอาจ
ส่วนอีกจักรวาลหนึ่งอ่ะผมเรียกมันว่าจักรวาลหลักก็แล้วกัน
จะตอนมันได้หนูทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันก็เหมือน เอส ซี พี จักรวาลหลักเนี่ย มันจะไม่มี มันยังไม่มี chapter สองเลย แล้วเราสามารถไปสร้างเลเวลได้ด้วยนะ แค่ต้องลงชื่อในวิกุอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไปเอาตอนที่มัน เดี๋ยวดูนี่
ก็ลองลงไปแล้วทำไม่ค่อยเป็น ใครรู้ก็มาบอกผมด้วย โอเค ต่อไปอะไรดี อืม คลิปมันจะสั้นเกิน อืมอ๋อ ใช่ บอกเลเวลด้วย เออ มา เดี๋ยวผมจะบอกเลเวล หลายเลเวลเลย เลเวลสองร้อยแปดสิบสาม มันจะมี มันจะมีหลายโซน โซนแรกจะเป็น เออเป็นเหมือนห้องรับรอง เออ ห้องรับรอง โซนที่สอง เดี๋ยวผมจะเล่า ห้องรับรองจะเป็นเหมือนอาหารอะมีห้องอาหารใช่ไหม แล้วก็มีอาหาร ก็คือมันจะเป็นถุงอะแต่ไม่มีตาอะไรบอกนะ มันจะมีเขียน มันจะมีเป็นรูปว่าเป็นอาหารอะไร และบางและตรงกลาง บางครั้งอะตรงกลางของโต๊ะใช่ไหม มันอาจจะมีแบบเฟรนช์ฟรายอยู่ นั่นแหละ แล้วก็มีฐานของ เอ็ม อี จี แล้วก็ บี เอ็น จี ที่เนี่ยเคยถูกค้นพบด้วย บี เอ็น ที จี ตอนที่เขาเดินทางที่เลเวลสิบนะนั่นนะนั่นนะแล้วก็เจอเออข้าวสาลีสีฟ้าแปลกๆ เขาก็เลยเดินเข้าไป ปุ๊บ แล้วก็นั่นคือทางแรกที่พาไปโผล่เลเวลสองร้อยแปดสิบสามใช่ไหม แล้วมา แล้วพอเข้ามาแล้วใช่ไหม มันจะมีโซนหนึ่งโซน The Peep อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ว่ามันคือโซนยังไง แต่เท่าที่ผมรู้ อันนี้เท่าที่ผมรู้ ถ้าถ้าใครแปลเป็นอย่างอื่นผมก็ก็ผมก็ไม่รู้เลยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผู้สร้างมันจะอธิบายยังไง แต่ก็คือถ้าเราเดินไปอ่ะกำแพงจะบดขยี้เรา แตก แล้วก็จะมี The Tube The Tube ผมเรียกว่า The Tube นะ มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า เออ อ่าน The Tube มันจะเป็นท่อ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 ที่จะพาไปส่วนส่วนโซนอื่นๆ ใช่ไหม แล้วก็ผมยังลืมเล่ารายละเอียดบ่อบอลที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ของเล่นอะไรอีกมากมาย ที่แบบสวนเด็กเล่นต้องมีอ่ะ เออ ประมาณนั้นเลย แล้วก็จะมีโซนเขาวงกต แล้วก็จะมีพวก Fledgling Kid เยอะ
ตอนทำอาหาร
นั่นแหละ Fledgling Kid อะมันจะมีนิสัยแปลก อันนี้คือ Fledgling Fledgling Kid อะที่จริงมันจะทำร้ายคนใช่ไหม แต่มันไม่ทำร้าย คือไม่ปกติมันจะทำร้ายคนใช่ไหม แต่พอแต่พอมี Fledgling ผู้ใหญ่มาดูอะ Fledgling เด็กก็จะไม่ทำร้าย แล้วก็ทำตัวอ่อนน้อม อันต่อเออ entity อะไรสักอย่างนี่แหละ The Witcher ไอตัวก้อนเนื้อนั้นน่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ถ้าคิดคิดเอออะไรนะ คิด Fledgling อ่ะถูกทำร้ายอ่ะจะมี enti จะมี Fledgling ชนิดหนึ่งอ่ะอันนี้ผมจำไม่ได้นะ Fledgling อะไร จะมาปกป้องต่อศัตรูที่ทำ entity ทุกตัวเลย อืม แล้วก็จะมีโซนเขา แล้วก็จะมีโซนเออโซน The Long เออผมเรียกว่า The Long ผมอ่านไม่ออก โซนเนี้ย จะมีจุดเด่นเรียกว่า Fun ฮะ จะมีประตูที่เขียนว่า Fun เดินเข้าไป ตึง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 อะไรของเราก็ไม่รู้ เเค
อันที่สามเวลายิงจะมีเอฟเฟกต์
อ่าแล้วก็ แล้วก็จะมีฐานของเอ็ม
กับว่ามีถึง
อีจี ฐานเนี้ยจะจะมีคนแบบอาวุธติดการมากมายเป็นมิตรแล้วก็ฐานของ M
ในชุดเดียวเลยนะ ตรงนี้เป็นดิซี่ไดโนเหมือนกับ
B N T G
กล่อง
B N
ศพหรือเปล่าการันตีใน
T C อะไรสักอย่าง
ครั้งนะครับแล้วก็มีมีดทองการันตีในห้าครั้งการสุ่มก็มีแบบหนึ่งครั้งกับห้าครั้งนะแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยมันจะลด
แปะ ไดโนเสาร์คอยาวแหว น่ากลัวไหมล่ะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าครั้งที่
อะไรของเราวะเนี่ย
แพงขึ้นนะ
อืม
อ่ะเริ่มที่ห้าครั้งก่อนเลยแปดสิบเก้าเพชร
ต่อ ทางเข้าทางเข้าแรกก็คือไอ้
ป้าบได้มีดทองกับรูปทรงผม
ป่านั่นแหละ ทางเข้าที่สอง
เป็นของเก่าที่ผมมีหมดแล้วนะฮะต่อไปครับครั้งที่สอง
คิดก่อนนะ เอ่อ หาปะ หาแบบ
ปึ๊บ
ส่วนใหญ่อะนะเท่าที่ผมรู้มา
เอ้ยได้เป็นกล่องศพดิซี่ไดโนนะครับอ๋ออันนี้มันการันตีที่สิบครั้งไง
มันจะเป็นประตูสีขบขัน ก็คือแบบ เป็นหลากสีอะเราเดินเข้าไปเราก็จะไปโผล่ในเลเวลนั้น
ถ้ากดห้าครั้งสองรอบเมื่อกี้ได้เลย ต่อไปครั้งที่สามครับ
ประมาณนั้นเท่าที่ผมรู้มาแล้วก็ทางออกจะมี
อุ้ยได้เสื้อยากุซ่าสองตัวเลยแต่ว่าผมมีไปแล้วว่า
พาไปเลเวลศูนย์ก็มีหน่วยอันนั้นแหละ
และครั้งที่สี่
แล้วอีกอันก็คือไปเลเวลฟัน
เอ้ย มาแล้ว
โอเคแล้วอีกทาง
แอล ทู ดี Dino Daf เอ้ยวันนี้ออกง่ายนะกดไป
มันมี เยอะ อีกอย่างนี้ไหม
สี่ครั้งได้ทุกเลยนะครับ
เออจำไม่ได้แล้วเออ นั่นแหละแล้วก็
ดูของรางวัลอย่างอื่นสิ
เลเวลสองศูนย์สาม
อ๋อก็มีแค่ชุดมีกล่องศพมีมีดแล้วก็พวกของเก่าๆทั้งหลายนะฮะ
คือตอนแรกที่เราเข้าไปอ่ะ มันจะมันชื่อว่า Dead End ใช่ไหม นั่นแหละตอนที่เราเข้าไปมันจะเขียนว่าไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักหมดเลย
ไม่รู้ว่ามีใครเล่นเป็นกันนะครับกิจกรรมนี้
แต่มันจะมีอันข้างล่างสุดเว้ยคุณต้องกดว่าแก้ไขข้อมูล
โดนกันไปคนละเท่าไหร่เม้นบอกผมด้านใต้คลิปนี้ทีนะครับ
แล้วมันจะบอก ทางเข้า ทางเข้า
ทีนี้เรามาดูของรางวัลกันนะครับว่าเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้าง
ทางเข้าเดียวที่พวกเขารู้อ่ะ ก็คือ
เป็นกล่องศพดิซี่ไดโนนะอ่าเป็นก็จิสีเขียว
ประตูไม้ในเลเวลแปดเดินเข้าไป ก็จะไปโผล่
นั่งมึนอยู่ตาไม่บานเลยนะครับอารมณ์เหมือนเมายาอยู่
มันจะเป็นทะเลทรายแห้งแล้ง ที่ noclip แล้วพอเรา noclip เราก็จะมาโผล่ที่ ก็คือเราจะ noclip ไม่ได้อะ ไม่มีดวงอาทิตย์ แต่จะเป็นแห้งแล้ง ไม่มีอาหารไม่มีน้ำ
ส่วนอันนี้ก็เป็นกระทะก็จิที่ได้มาจากคอลเลคชันเต็มเงินนะครับก็เป็นของคอลเลคชันเดียวกับ
เป็นทะเลทรายเป็นเหมือน แห้งแล้งอะพื้นที่แห้งแล้งบางครั้งก็จะมีตึก ตึกก็เต็มไปด้วยความว่างเปล่าบางครั้งก็มีเฟอร์นิเจอร์แต่โชคดีที่สุดคือมีคอม
ชุดไดโนสองดี เลยนะ คือกระทะอันนี้มันพิเศษตรงที่ เวลาเราฟาดไปที่ศัตรูอ่ะ
ซึ่งคอมอะสามารถอัปเดตข้อมูลได้
มันจะมีเอฟเฟกต์โชว์ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกระทะ
ซึ่งหน่วยสำรวจอะหน่วยสำรวจทำแผนที่อะเขาได้ไปเจอ
สกิลล่าสไตล์เลยที่สามารถทำแบบนี้ได้นะฮะ
ครั้งแรก แล้วเขาบอกว่าให้แก้ไขข้อมูลด้วย
และอันนี้ก็เป็นชุดก็จิ
มากู
นั่นแหละ
พระเอกของเราใน
ทำให้
ถ้าคุณถ้าคุณไปติดอยู่ในเลเวลนั้นนะ
วันนี้นะครับก็สวยงามตามท้องเรื่อง
โอเค แล้วก็เลเวลสุดท้ายเลเวลยี่สิบเจ็ดก็เป็น
สามารถกดซ่อนกระเป๋าได้ด้วย คำอธิบายเนี่ยเขาบอกว่า
แอ่งสปาเนาะ ถูกเข้าได้ด้วยเลเวลสิบเอ็ด
แสดงเอฟเฟกต์พิเศษเมื่อวิ่ง
ก็ไม่มี entity เนาะ
หรือกระโดดอย่างต่อเนื่อง
ถ้าแช่ก็คือคุณจะรู้สึกดี โอ๊ย อะไรเนี่ย
ซ่อนหมวกและกรอบ
น้องมัน นั่นแหละ
ก็แปลว่ามีเอฟเฟกต์พิเศษถึงสามอย่างในชุดเดียวเลยนะฮะแหม
คุณจะรู้สึกดี โอเค คลิปก็ประมาณนี้เนาะ มันอาจได้แค่เนี้ย
จริงๆเลย
ปัญญาอ่อนควายลองไปง้อรูดู